นี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family วันนี้น้องสาวจะมาหาที่บ้าน จะมาเยี่ยมคุณแม่ชะลอ เยี่ยมพ่อ วันนี้ก็จะมีเมนูกลางวัน ที่คิดจะทำกันก็คือก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตารูปร่างจะเป็นยังไง นี่โอ้โหสโนไวท์ นี่นอนตัก เดี๋ยวมาดูกัน มากันแล้วมากันแล้วหิ้วของมีอะไรเออ ของก็ลงแล้วเหรอ ลงแล้ว นู่นมาการ์ตูน ถึงก็ติดเตา มีเตรียมเตรียมหมู โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
กูก็ต้องส่ง
เดือดแล้ว กำลังเคี่ยวกำลัง เติม น้ำซุปหัวเชื้อ
พี่หมวย เคี่ยวก่อนเคี่ยวกระดูกให้เปื่อยก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่ลูกชิ้นอร่อยอร่อยน้ำอร่อยอร่อย เชฟ โอเคดูกัน
เจียวกระเทียมกันเองด้วยนะหอม มีกากหมูด้วยนะ แคบหมู
แคบหมูใส่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
น่ากินหอมมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ลวกอันนี้หมูสับอันนี้ตับ อันนี้โบราณ ยังอยู่ของผักชี แป๊บนึง ทำให้แล้วทำให้พ่อ นี่กระเทียมเจียว น่ากิน ใส่ใส่ครบหมดยัง ตับหมูบด หอมผักชีถั่วงอกอะถั่วงอก
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ปรุงน้ำตาลชิมแล้วนะ ใส่น้ำตาลอย่างเดียว อร่อยอร่อย
แหม ทีเดียวจบเออ
ทีเดียวจบเลยทำอยาก
อยากกินก็ต้องทำกินต้องได้กิน
ซื้อกินมันไม่สะใจ
อยากกิน เออเชฟตุ่ม ฝากร้านหน่อยร้านทำอะไรนะที่ร้าน
ร้านทำร้านทำสลัดค่ะอยู่หมู่บ้านพัดสอนสิบสอง
ที่บ้าน ทำ พัดสอนสิบสอง
ค่ะปทุมธานีค่ะ
เออมาไกลนะเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านไร่ดงกลาง <laughs> อร่อยที่สุดโอ้ย
ลพบุรี อร่อยที่สุ ด ไงไงนี่นี่
นี่ของข้าพเจ้า ชาม แน่นๆเลยค่ะ นี่ดูกระดูกกระดูก
น่ากิน
เห็นไหม ไว้เล้งตอนเย็น ลูกชิ้นด้วยหมูตับ ลูกชิ้น ครบสูตร นี่ โหสุดยอดนี่ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บาย